เขามีทั้งหมด 15 เฉดสีทุกคนบอกแล้วว่าแบบมันดีมากจริงๆอะไม่ได้อินกับรองพื้นที่แบบชอบมากๆแบบนี้มานานแล้วนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมมาแบบหน้าสดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้พิมจะมารีวิวตัวนี้เลย นี่นะคะ เป็นรองพื้นที่พิมชอบมากเลย ตัวนี้ก็คือ L'Oreal Paris Infallible 32H Matte Cover Foundation นะคะ คลิปนี้ไม่มีspon นะคะ อันนี้คือชอบแล้วก็จะเตรียมตัวมาอวยเลยจริง ๆนะคะ เพราะว่าชอบมาก ไม่ได้อินกับรองพื้นที่แบบชอบมากๆแบบนี้มานานแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เลยจะขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าอวยหนักมากจริง ๆ บอกไปแล้วนะคะว่าเขาชื่ออะไรแล้วมันจะมีคำว่า 32H คือตัวเนี้ยเขาเคลมว่าเขาติดทนถึง 32 ชั่วโมงเลย แต่เรื่องนี้คือก็ไม่ทราบจริง ๆนะคะ เพราะว่าพิมพ์ไม่ได้แต่งหน้าถึง 32 ชั่วโมงอะทุกคนนึกออกไหมแต่ว่าเรื่องของความติดทนอันนี้บอกได้เลยนะคะว่าดีมากๆจริง ๆ ติดทนนานจริง ๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคุมมันกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมาในแบบหลอดแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็พกพาง่ายนะ แล้วก็ปริมาณจะอยู่ที่ 30 มิลลิลิตรนะคะ มิลลิลิตรหรือเปล่า เออ นั่นแหละ ใช่แหละ จะอยู่ที่ราคาประมาณ 400 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวช่องทางการซื้อขายออนไลน์อะไร แล้วก็ลิงก์ต่างๆ ราคาที่แน่นอนต่างๆถึงจะใส่ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ให้เพื่อนๆไปเช็คราคากันนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะลดบ่อยๆนะคะ ที่พิมพ์ชอบแบบอย่างแรก ๆ เลยคือว่าเขามีทั้งหมด 15 เฉดสีทุกคน 15 เฉดสีมันครอบคลุมมากๆแล้วนะกับสีผิวของทุกๆ คนเลยนะคะ โทนชมพูจะโทน natural หรือว่าจะโทนติดเหลือง พิมพ์ว่าเขามีหมดแน่นอนลองไปไล่ๆดูเนาะสำหรับพิมพ์ถ้าพิมพ์ใช้นะคะพิมพ์ก็จะใช้เป็นเบอร์ 128 นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น natural tone เลย ตัวนี้เนี่ยก็เป็นสีที่เหมาะกับพิมพ์สุดๆเลยนะคะ แล้วเวลาที่พิมพ์เลือกรองพื้นเนี่ย พิมพ์จะชอบเลือกที่มันมีความสว่างกว่าหน้าประมาณครึ่งถึง 1 เฉดนะคะ เวลาสีเขา drop ลงอ่ะ มันจะทำให้เข้ากับหน้าพิมพ์แล้วหน้าจะไม่หมอง ถามต่อว่าตัวนี้สีเขา drop ไหมสำหรับพิมพ์ถ้าไปอยู่ในที่หนาวๆพิมพ์ว่าเขาไม่ drop แต่สำหรับเมืองไทยนะคะ ด้วยความที่อากาศร้อน ด้วยความที่มันมีปัจจัยอื่นๆ เยอะแยะเนาะ มันมีความ drop ลงนิดเดียวนะคะ นิดเดียวจริงๆ จริงๆ ถ้าพิมพ์จะใช้เป็นเบอร์ที่เข้ากับหน้าพิมพ์มากๆเลยนะคะ ก็อาจจะเป็น 240 แต่ถ้า 240 พอมันเข้ามากพอด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง พอมันมีความ drop มันก็อาจจะทำให้มีความรู้สึกว่าคล้ำนะ พิมพ์ก็เลยใช้เป็นเบอร์ 128 ดีกว่านะคะสำหรับใครที่สีผิวประมาณพิมพ์นะ ก็สามารถใช้เบอร์ 128 ได้ แต่ว่าใด ๆ สามารถที่จะไปที่Watsons หรือว่า Boots นะคะ ที่มีเคาน์เตอร์ L'oreal แล้วไป test สีได้ก่อนนะ จะได้สีที่ตรงตามใจเพื่อนๆ จะมีแถบเงินเงินตรงนี้นะคะ เขาเขียนว่า 4% niacinamide niacinamide เนี่ยอาจจะได้ยินในส่วนผสมของสกินแคร์นะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาใส่ niacinamide มา 4%มันเหมือนมีความเป็นบำรุง แล้วเขาก็จะช่วยปรับสีผิวของเราให้สม่ำเสมอภายใน 4 สัปดาห์หรือว่า 1 เดือนนั่นเองนะคะ คือสำหรับพิมพ์อะพิมไม่ได้รู้สึกเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะนี่ก็ต้องพูดตรงๆเพราะว่าพิมไม่ได้เป็นคนแต่งหน้าทุกวัน แล้วก็ถึงแม้ว่าพิมจะชอบตัวนี้มากๆ แต่ว่าบางทีก็ใช้ตัวอื่นสลับสลับกันไปบ้างนะคะก็เลยอาจจะในเรื่องของสีผิวรอยสิวที่มันจะช่วยให้จางลงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีข้อมูลรีวิวตรงนี้มากนะคะ แต่ว่าก็บอกเป็นข้อมูลแล้วกันนะคะเขาสามารถที่จะช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอขึ้นได้ แล้วก็ช่วยให้รอยสิวรอยต่างๆ ดูจางลงได้นะคะ ตัวนี้เนี่ย full coverage จริงๆ ทุกคนชอบมากๆเลยนะคะ การเป็น full coverage เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกกลัวนะ เพราะว่าเฮ้ยมันจะหนักหรือเปล่า แต่ว่าหลังๆอ่ะรองพื้นที่เขาทำออกมาหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาก็จะทำให้ full coverage แต่ว่าให้ผิวที่เบาบางนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้าเพื่อนๆลงน้อยๆนะคะ ใช้มือลงน้อยๆ หรือว่าใช้ฟองน้ำมาแตะๆเบาๆบางๆบนหน้า เราก็จะได้ผิวที่มีความปกปิด แต่ว่ายังให้ความสบายอยู่ แล้วถึงแม้ว่าจะใช้ในวันที่เราอยากปกปิดหนักจริงๆ ลงไปเยอะๆสำหรับตัวพิมพ์พิมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาหนาเขา crack เขาเป็นเค้กหรือว่าดูผิวมันหนาหลายๆชั้นอะอันนี้คือสิ่งที่ทำให้พิมพ์ love ตัวนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าลงเยอะแค่ไหนบิวเยอะแค่ไหนมันก็ยังทำให้มีความสบายหน้าอยู่ดีนะ โอเค เพื่อนๆน่าจะอยากเห็นเนื้อกันแล้วนะคะ ก็เริ่มลงกันเลยนะจ๊ะ เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยด้วยความ full coverage นะคะเขาก็จะไม่ไหลเยิ้มลงมา วันนี้ก็จะมาใช้ฟองน้ำของ The Charm นะคะ แล้วก็ป้ายไป อุ๊ย จะลงให้ดูฝั่งแรกสักหน่อย พูดเพลินไปหน่อย ให้ดูผิวหน้าพิมพ์ก่อนนะคะ ตอนนี้ผิวหน้าของพิมพ์จะมีสิวนะ อ่ะ เป็นสิวพอดีเลย มีรอยแดงข้างจมูกปกติอยู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าตัวนี้เขาจะมีความปกปิดขนาดไหนนะ ขอลงข้างนึงก่อน ด้วยความที่รองพื้นอ่ะเวลาที่เขาเป็น full coverage นะคะ ก็แนะนำว่าให้ลงแล้วก็รีบๆเกลี่ยเลยนะ เดี๋ยวพอเนื้อเขาแห้งนะคะ เราอาจจะเกลี่ยยากขึ้นนิดนึงนะเกลี่ยแบบหยาบๆก่อนแล้วกันนะคะ ข้างนี้เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือใช้น้อยมากนะคะ เราก็อาจจะยังเห็นความเป็นรอยอยู่ดี แต่เพื่อนๆเห็นไหมว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงเลยก็คือหน้าเราอะดูมีความปกปิด หน้าเราดูมีความสว่างขึ้น แต่ว่ายังดูเป็นธรรมชาติอยู่อย่างที่บอกนะคะว่าตัวนี้ถึงแม้ว่าจะ full coverage ก็อย่าไปกลัวเขานะคะว่าเฮ้ยมันจะใช้แล้วมันจะดูหน้าหนาหรือเปล่า มันอยู่ที่ปริมาณการลงของเพื่อนๆนะคะอ่ะลงไปชั้นแรกนะคะ พิมว่ามันก็ยังมีความแบบเป็นงานผิวอยู่ แล้วก็อาจจะไม่ได้ปกปิดมากขนาดนั้นนะคะเราลงชั้นที่2นี่นะคะก็คือลงชั้นที่2นะคะเราก็ใช้ฟองน้ำด้วยมันก็ยังจะมีความบางเบาอยู่นะคะแต่ว่าอันเนี้ยเพิ่มระดับความปกปิดไปแล้วเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าอันเนี้ยคืองานผิวเหมือนสร้างผิวใหม่อีกชั้นหนึ่งนะคะเห็นไหมว่ารอยแดงข้างจมูกของพิมพ์หายไปเกือบจะหมดแล้วนะสิวตรงนี้ก็คือความแดงก็คือหายไปเลยสามารถปกปิดรอยต่างๆได้นะคะใต้ตาคล้ำมากแต่ว่าข้างนี้คือความคล้ำใต้ตาก็คือหายไปแล้วนะถ้าลงเฉพาะจุดอีกทีก็คือไม่ต้องงอคอนซีลเลอร์เลยอะลงไป บอกแล้วว่าแบบมันดีมากจริงๆอะแล้วก็บอกไว้เลยนะคะว่าไม่มีรองพื้นอันไหนที่สามารถปกปิดความนูนของสิวได้นะคะเวลาไปดูรีวิวแล้วแบบเฮ้ยสิวนูนๆเราทาไปแล้วดูหน้าเรียบเนียนไปเลยอันนั้นคือใช้เอฟเฟกต์ค่ะไม่อยากให้ทุกคนโดนโฆษณาที่เกินจริงหลอกนะคะถึงจะลงเท่านี้แหละชั้นถึง2ชั้นนะคะจะไม่ลงมากไปกว่านี้แล้ว โอเคนี่นะคะก็เป็นผิวหน้าที่ได้จากรองพื้น l'oreal Infallible ตัวนี้นะคะสิ่งที่ทำให้พิมชอบเลยคือตัวนี้เรามีความหน้ามันขึ้นหรือว่าผ่านไป 2-3 ชั่วโมงที่บอกว่าเขาอาจจะมีความ drop ลงนิดนึงอะแล้วเขาให้ผิวที่สวยมากทุกคนสวยมากๆเรื่องของความติดทนพิมให้10เต็ม10เลยนะคะเพราะว่าอันนี้ใช้มานานแล้วจริงๆถึงกล้าที่จะเอามารีวิวเนาะสำหรับที่พิมใช้ตัวนี้มาแล้วพิมไม่อุดตันนะคะแล้วก็ชอบ happy มากๆโอเคเดี๋ยวพิมไปแต่งหน้าต่อก่อนนะคะแล้วเดี๋ยววันนี้ก็เก็บ footage มาให้ดูเนาะเพราะวันนี้มีการออกไปทำงานนะคะหลังจากผ่านไปหลายๆชั่วโมงแล้วเนี่ยผิวจะเป็นยังไงนะคะก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับไปแล้ว กลับมาแล้วนะคะกลับมาเจอกันแล้วนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะคะตอนที่พิมพ์แต่งตอนนั้นจะอยู่ที่เวลาประมาณบ่ายโมงอันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ8ชั่วโมงที่พิมพ์อยู่กับรองพื้น l'oreal Infallible ตัวนี้นะคะและนี่คือกิจกรรมที่พิมพ์ทำวันนี้ทั้งหมดค่ะตอนแรกอะวันนี้ไม่ได้กะว่าจะไปกินหมูกระทะหรอกทุกคนแต่มันก็ได้ไปแล้วก็ได้รีวิวรองพื้นไปด้วยเลยนะคะอันนี้คือนั่งหน้าเตาเลยนะแล้วก็ไม่มีได้ซับมันอะไรเลยใดๆเลยค่ะเพราะว่าไม่มีกระดาษซับมันนั่นเอง อันนี้คือผิวหน้าที่ผ่านไป8ชั่วโมงนะเอาให้ดูใกล้ๆ อันนี้พิมพ์มาตั้งไฟด้วยนะคะมันเลยมีความสว่างมากๆเลยดีนะมันจะได้เห็นว่ามันไม่มีรองพื้นตรงไหนที่หลุดออกไปเลยทุกคนแบบข้างจมูกสิวก็แบบไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะคะไม่ได้เห็นว่ามันเป็นความแดงมากขนาดนั้นนะในเรื่องของความมันก็มีนะคะแต่ว่าเป็นความมันที่คือพิมพ์มองในกระจกแบบไม่ได้ตั้งไฟมันเป็นความมันที่พิมพ์สามารถไม่ซับก็ได้อะเพราะมันไม่ได้ทำให้หน้ามันดูไม่สวยหรือว่าหน้ามันดูมันเมื่อขนาดนั้นนะคะแต่ว่าถามว่าตอนเนี้ยพอจัดแสงจัดไฟอะไรใดๆหน้าก็ยังสวยอยู่อะคือไม่ผิดหวังเลยกับการที่ซื้อ Infallible ตัวนี้มานะคะเดี๋ยวจะซับมันให้ดูนะคะ นี่กระดาษซับมันก็คือเต็มแผ่นเลยนะเพราะว่ากินหมูกระทะมานั่นเองนะทุกคนแต่เป็นไงพอซับมันเสร็จแล้วนะคะก็คือหน้ายังมีความสวยเหมือนเดิมเลยอะเห็นไหมทุกคนสวยมากจริงมันให้งานผิวที่สวยมากจริงอันนี้ถ้าใครที่เติมแป้งระหว่างวันนะคะหรือว่าซับหน้าระหว่างวันสามารถลงครั้งเดียวได้แบบ กลิบทั้งวันเลยอะชอบมากทุกคนดีมากจริงๆนะคะ โอเควันนี้นะคะ ก็มาประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาสำหรับวันนี้พิมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย